ข้าวผัดหมูเซเว่น vs ร้านตามสั่ง ของเซเว่นน้ำหนักหักแพ็กเกจจะเหลือ สามร้อยสิบสี่ ประกอบไปด้วยหมู สิบเก้า กรัม ผัก ยี่สิบเอ็ด กรัม และข้าว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ส่วนร้านอาหารตามสั่งก็อยู่ใกล้ๆเซเว่นเนี่ยแหละ น้ำหนักหักแพ็กเกจจะได้ สี่ร้อยหกสิบหก กรัม ข้อดีของร้านตามสั่งคือมีมะนาวกับแตงกวามาให้ด้วย แยกส่วนประกอบออกมาได้หมู ยี่สิบเจ็ด กรัม ผัก เจ็ดสิบสอง กรัม และข้าว สามร้อยหกสิบเจ็ด กรัม
ชิมของตามสั่งก่อน อืม อร่อยแต่ข้าวนิ่มไปนิดนึง รสชาติจะออกเค็มหวานนิดหน่อยกำลังดีเลยอะของเซเว่นสีจะเข้มกว่าหน่อย อันนี้ข้าวเป็นเม็ดดีมาก หอมพริกไทยแล้วก็ไม่ได้เค็มไม่ได้หวานมาก ของตามสั่งรสชาติจะเข้มกว่า รสชาติคนละแบบอะน่าจะแล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวอร่อยทั้งสองอันเลยนะ แต่ตามสั่งเขามีมะนาวมาให้ด้วย ใส่มะนาวไปก็ได้อีกรสชาติเลยอะส่วนตัวร้านอาหารตามสั่งคุ้มกว่านะ